สวัสดีครับทุกๆท่าน Welcome to the channel อันยอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศี บริการด้านอื่นๆ สนใจดูดวงชะตาส่วนตัว ดูฤกษ์ทำการมงคล ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้าน แต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ก่อนรับชมรับฟังคำพยากรณ์ กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับแจ้งคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน นะครับ อิทธิพลของดวงดาวบนท้องฟ้าการโคจรของดาวพระเคราะห์ปรากฏการณ์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏการณ์เรื่องร้ายพลังงานที่ไม่ดีในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเกิดสุริยคราสและจันทรคราส เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระราหู พระจันทร์ เมื่อโคจรมาต้องกันผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ดี ร่วมราศีกัน จะทำให้เกิดความคิดเห็นผิดเป็นชอบ มัวเมาด้วยอคติมาปิดบัง มีภัยต่างๆ ดาวพระราหูก็คือทำให้เกิดสุริยคราสและจันทรคราส วันอามาวสี ราหูโคจรเข้าไปถึงราศีใดราศีที่สถิตอยู่นั้น หรือราหูที่อยู่ตรงกันข้าม จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดคลาดขึ้น ทำให้ผลร้ายรุนแรงมาก ความวิบัติเกิดขึ้นกับดวงชะตาทันที ให้ระวังวิบัติภัยที่จะเกิดขึ้น คือไม่ควรที่จะออกไปไหนนะครับ ไม่ควรที่จะไปต้องแสงคราส ให้ควรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่ที่บ้านนะ ไม่ควรออกไปไหน แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปนะครับ คุณก็ให้ติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกับร้ายกายดีนะครับ หรือเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ ก็กลับร้ายกายดีนะครับ หรือคุณจะต้องใส่เครื่องประดับ เครื่องประดับนะ ให้มีแส ให้มีแสงแวววาว ให้มีพลังงานนะ อย่าใส่พลาสติกนะ ให้คุณใส่หยก ใส่แหวน ใส่ทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้นะ ปรากฏการณ์นี้จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับ องศาของดาวเนี่ยจะห่างกันไม่ ไม่เท่าไหร่ นะครับ จากที่อาจารย์คำนวณมานะ อาจจะไม่เห็น นะครับ หรืออาจจะเห็นบ้างก็ได้ นะ ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพระราหูเริ่มดับ นะครับ ประมาณเวลา ตีสองสี่สิบนาที นะครับ หลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด นะ ตามสากลหลังเที่ยงคืนนะครับ ก็เป็นวันที่ สิบเก้า นะ ก่อนหกโมงเช้าของวันที่ สิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และดาวพระราหูเริ่มดับสนิท ในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที สี่องศายี่สิบเอ็ดลิดาโดยประมาณ นะ และดาวพระราหูนะครับ ก็จะเริ่มมีแสงองศาก็จะเริ่มห่างจาก พระอาทิตย์ ห่างมากขึ้น นะครับ ประมาณ ห้า องศาขึ้นไป ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกสาม เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีไปแล้ว ในวันเดียวกันนะครับ ดาวพระจันทร์จะย้ายราศีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที สี่ทุ่มยี่สิบสองนาที ดาวพระจันทร์ก็จะทับกับดาวพุธ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ต้นร้ายปลายดี มีลาภ มีมิตรมหาสู่นะครับ หรือมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพระจันทร์ทับดาวพระราหูเวลา หกโมงยี่สิบแปดนาที ไม่ดี ให้ระวังมักมีเหตุขลุกขลักนะครับ ต่างๆ มีเรื่องกระทบใจ มักมีปากเสียงเจ็บไข้ จิตใจไม่ปกติ มีเรื่องยุ่งๆ ดาวพระจันทร์ทับกับดาวพระอาทิตย์ เวลา เก้าโมงยี่สิบห้านาที มีคนมาหาสู่ หรือไม่ก็เดินทางไปยังถิ่นต่างๆนะครับ เดินทางไปยังที่ต่างๆ มักไปค้างแรงนอก ค้างแรมนอกบ้าน นะ จากลูกเมียไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็พระจันทร์จะดับในเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที ไม่ดี ท่านจงระวังตัวของท่านให้มากขึ้นสักหน่อย นะครับ การโคจรของดวงดาวต่างๆในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ดาวพระเกตุเนี่ยจะย้ายในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาเที่ยงคืนสี่สิบ หกนาที ดาวเกตก็เข้ามาทับ ชาวลัคนาราศีมีน นะครับ ก็จะส่งผลให้ดวงชะตาคุณจะมีเส้นลางสังหรณ์ มีโอกาสได้พบปะหรือสัมผัสเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะในดวงชะตานะครับ วันที่หก อ่าไหมดาวศุกร์นะครับจะพัก นะเป็นเกษตรเนี่ยในวันที่ แปด มิถุนายน ส สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบโมงสี่สิบสาม นาที ดาวศุกร์ก็พักอยู่ในภพสาชะ อยู่ในเรือนของดาวศุกร์เป็นเกษตร ดาวอาทิตย์ย้ายเป็นราชาโชควันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม เวลาตีสี่สิบสองนาที นะครับ ดาวอาทิตย์นั้นเนี่ยก็อยู่ในภพพันธุ ดาวอังคารย้ายเป็นจุลจักร สิบหก มิถุนายน หกสิบสาม เวลา หกโมงสี่สิบเก้านาที อังคารก็ย้ายเข้ามาทับ ชาวราศีมีน ส่งผลให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ดี นะครับ เกี่ยวข้องกับระบบกลไกต่างๆนะในดวงชะตาแล้วก็อาจจะเป็นคนที่พูดจาตรงขวานผ่าซากไปบ้าง ดาวพุธพักนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสาม เวลาตีห้าห้าสิบเจ็ดนาที พุธนั้นนี่ก็อยู่ในภพสาชะ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับในด้านการงานเนี่ยการงานที่เจ้าชะตาทำอยู่ ก็จะส่งผลนะครับให้มีโชคลาภ หรือสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับแต่เจ้าชะตาเนี่ยก็มัก ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะทนทาน เท่าไหร่นักไม่ค่อยที่จะมั่นคง นะครับแต่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับผลประโยชน์จากในด้านการงาน เข้ามาด้วยเช่นกัน ในด้านการเงิน นะครับการเงินถึงตัวครับ ในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะมีเงินมีทองต่างๆของชาวราศีมีนนะครับ ในด้านความรักเนี่ย ดาวคนรักคู่ครองไปอยู่ในภพสหัชชะ นะคู่ครองมีเกณฑ์การออกสังคมบ่อยติดต่อพบปะเพื่อนฝูงส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคมเพิ่มมากขึ้น นะครับ คู่ครองของเจ้าชะตาเนี่ยจะทำตัวเป็นเสมือนเพื่อน นะ ให้อิสรภาพซึ่งกันและกัน นะครับถือว่าเป็นผลดี เจ้าชะตาเนี่ยจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม คนโสดมีโอกาสที่ดีๆนะครับในด้านความรักที่จะเข้ามาให้คุณ เลือกนะบางคนก็อยากที่จะมีคู่มีแฟนด้วยเช่นกัน นะครับส่วนที่คนที่มีครอบครัวแล้วให้ระมัดระวังอุปสรรค นะครับความที่ไม่จริงใจต่อกัน นะอาจจะทำให้เกิดความล้มเหลวในด้านความรัก เกิดความทุกข์ได้ นะครับเปิดในดวงชะตาของคุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงประคับประคองในด้านความรักให้ดี นะครับ ชาวราศีมีนในดวงชะตาดาวเกตมาทับกุมลัคนาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนเวลาเที่ยงคืน นะครับหรือในวันที่แปดก็ได้ นะให้คุณสวดรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะครับสวดเทวดานพเคราะห์ ก็ให้เตรียมผลไม้เก้าอย่างนะครับอาจจะเป็นส้มเก้าผลก็ได้ให้คุณตั้ง นะโมสามจบสามจบนะครับทูจุดธูปเก้าดอก นะแล้วก็นะโมสามจบแล้วก็สวดบทอิติปิโสภควาพระเกศจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพราพังพระวันตุเมนะครับสวดแบบนี้เก้าจบ นะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขอถวาย บุญกุศลนี้ขอถวายแด่องค์ เทวดาพระเกศขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรโชคลาภ ให้กับข้าพเจ้าท่านก็บอกชื่อท่านไป แล้วก็ขอพรได้เลย นะครับ นะ วันนี้นะครับที่ดาวเกตย้ายในคุณขอพรนะ จะสำเร็จสมหวัง นะครับสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับ ดาวเกตเนี่ยนะอย่างที่บอกคุณก็จะมีโอกาสติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสัมผัสพิเศษต่างๆและคุณก็จะมักจะมีอารมณ์ทางเพศที่รุนแรงด้วยเช่นกัน นะครับเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความคิดที่แหวกแนวใหม่ๆมีเกณฑ์การเริ่มต้นในสิ่งต่างๆและเป็นคนที่ดื้อรั้นด้วยนะครับชอบทำอะไรเนี่ยที่เหนือกว่าคนอื่นในทุกๆด้าน นะ ดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ในภพสหัชชะเป็นเกษตรนะครับตำแหน่งก็เป็นพินทุบาท สังคมของเจ้าชะตาเนี่ยถือว่าเป็นสังคมที่ดี นะครับจากดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาอยู่ในภพสหัชชะ นะครับส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีเสน่ห์เป็นที่สนใจในสังคมทั่วๆไป นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆหรือเพื่อนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ นะครับมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารต่างๆดาวพระอาทิตย์นั้นเนี่ยเป็นดาวเจริญภพอลิ นะครับมาอยู่ในภพพันธุเนี่ยโดยตำแหน่งก็เป็นราชาโชค เจ้าชะตามักจะมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัว นะครับแต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาแบบ ง่ายๆด้วยเช่นกัน นะครับ มีทั้งเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็เรื่องดีเข้ามานะ ดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจริญภพการเงินเนี่ย ย้ายเข้ามาทับลัคนาตั้งแต่สิบหกมิถุนายน นะครับ หมายถึงเนี่ยเงินทับตัว นะครับในดวงชะตาเนี่ยให้ระมัดระวังนิดนึงอาจจะหายใจไม่ออกนะเงินทับตัวนะเออระมัดระวังไว้นิดนึงเจ้าชะตาจะมีรายได้เข้ามาอยู่เป็นประจำ ช่วงนี้การเงินคุณจะดีมาก นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ชาวราศีมีน เงินคุณเข้าแน่ๆอันนี้แน่นอน นะครับ เว้นแต่คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นมีปัญหาอุปสรรค ระมัดระวังมีดบาดกระดาษบาดนิดนึงนะ แล้วก็ดาวอังคารก็เป็นสู่พระกุมรักก็ส่งผลให้คุณมีเครดิตความสำเร็จที่วิ่งเข้ามาหาคุณเลยนะครับ มีความสำเร็จที่วิ่งเข้ามาหาตัวคุณเลยดีมาก เครดิตความน่าเชื่อถือก็ส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับในสังคม นะแล้วก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีด้วยนะครับ ดาวพุธเนี่ยพันธุมาอยู่ในภพสาชะตำแหน่งก็เป็นพินทุบาท ญาติพี่น้องมีเกณฑ์การพบปะหรือออกสังคมบ่อยในช่วงนี้ นะครับแต่ก็ส่งผลให้เกิดปัญหาและอุปสรรคกับเจ้าชะตา บ้างด้วยเช่นกัน ในด้านความรักนะครับดาวคู่ครองเนี่ยก็อยู่ในภพสาชะก็มีเกณฑ์การติดต่อสาร ออกสังคมบ่อย นะเจ้าชะตาก็จะเป็นที่รู้จักในสังคม แต่ก็อาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นบ้างด้วยเช่นกันนะ เลขนำโชคนะครับประจำในเดือนนี้ของชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะมีเลขสามหก กับหนึ่งหก อันนี้คือเบื้องต้น นะเบื้องต้นแต่ถ้าคุณจะรอละเอียดเนี่ยก็รอติดตามรับชมรับฟังในคลิปดูดวงชะตารายวันได้ นะครับหรืออ่ะหรืออาจารย์อาจจะแยกคลิปออกมาเป็น เลขนำโชค เลขโชคลาภพิเศษก็ได้นะรอติดตามรับชมรับฟังในคลิปของอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญก่อนในวันที่หกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสองสิบเก้านาที พระจันทร์เพ็ญนั้นน่ะอยู่ในภพสู่พระ ส่งผลให้คุณเนี่ยจะมีความสำเร็จมีโชคลาภ ทำอะไรก็มีโอกาสที่ดีๆเจริญรุ่งเรือง มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นทางไกล นะครับผู้ใหญ่ก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณนะครับ และพระจันทร์จะดับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสาม เวลาบ่ายโมงยี่สิบสามนาที พระจันทร์ดับเนี่ยอยู่ในภพพันธุให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับ ครอบครัว ญาติพี่น้อง นะครับเออต่างๆเนี่ยให้ระมัดระวังไว้นิดนึงอาจจะมีปัญหา หรือเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น ในช่วงนี้นะครับ โอเคในดวงชะตาอันนี้บอกเลขไปแล้วมาถึงการโคจรนะครับดวงดาวที่สำคัญของชาวลัคนาราศีมีนนะ ชาวราศีมีนนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงยี่สิบแปดเนี่ยนะมิถุนายนนะครับ คือมันอาจจะคุณจะได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้จิตใจคุณหวั่นไหว ไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นก็แล้วแต่ให้คุณมีสติ นะครับถ้าคุณมีสติเกิดขึ้นแล้ว ปัญหาอุปสรรคก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ นะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ไปเนี่ยนะคุณอาจจะมีเรื่องที่จะ ตกใจเกิดขึ้น ระวังอุบัติเหตุ นะครับแล้วก็อาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยดีนะ ในดวงชะตาของคุณ นะครับตั้งแต่ในวันที่หนึ่งถึงห้ามิถุนายนช่วงนี้ อาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยดีนะระวังอุบัติเหตุ ระวังของร้อน นะครับอาจเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ วันที่หกถึงสิบมิถุนายนนะครับ ช่วงนี้จะได้ลาภ นะมีคนมาเยี่ยมเอาของมาให้ นะครับหรืออาจจะมีความสุขกับเพศตรงกันข้ามด้วยเช่นกัน วันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้ามิถุนายน มีโอกาสที่จะได้รับประทานของอร่อยๆ นะครับแล้วก็อาจจะได้กินยารักษาในด้านต่างๆก็ได้นะครับยาบำรุง ระมัดระวังคำพูด วันที่สิบหกถึงยี่สิบมิถุนายน ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องกระทบใจ นะครับมีเรื่องรุนแรงเจ็บตัว นะ ให้ระวังสุขภาพ แต่ก็อาจจะมีโชคลาภเล็กๆเล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกมิถุนายนหกสาม ช่วงนี้คุณให้ระมัดระวังในด้านการเงินให้ดี มีเรื่องจะเสียเงินเสียทอง นะครับ พึงระวังเหตุร้ายต่างๆอุบัติเหตุสุขภาพและมักจะมีปากเสียง วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบมิถุนายนหกสาม อาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ นะครับระวังศัตรูเพราะคำพูด ที่เกิดขึ้นของเจ้าชะตานั่นเอง นะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคำพูดคำจาไว้นิดนึง ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อแอดไลน์มาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ